การใช้สื่อโซเชียลกับสังคมไทยในยุคปัจจุบัน
โซเชียลมีเดีย ศูนย์รวมการใช้ชีวิตยุคดิจิทัลของคนไทย
ในยุคดิจิทัลปัจจุบัน สื่อโซเชียลมีเดียได้กลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสื่อสารและเผยแพร่ข้อมูลไปยังกลุ่มผู้คนจำนวนมาก
สื่อโซเชียลมีเดียมีความสามารถในการกระตุ้นให้เกิดการสนทนาและแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่าง ๆ ซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงความเชื่อและทัศนคติของผู้คน โดยเฉพาะในประเด็นที่มีความสำคัญทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ
เหตุผลในการใช้โซเชียลมีเดีย คนไทยเน้นการใช้ ติ๊กต็อก และยูทูบ เพื่อความบันเทิง ใช้ เอ็กซ์ หรือทวิตเตอร์ เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสาร ใช้อินสตาแกรมเพื่อติดตามบุคคลที่ชอบ และใช้เฟซบุ๊กเพื่อพูดคุยกับเพื่อน How to use social media to benefit
หนึ่ง ใช้ติดต่อสื่อสารและทำงานส่วนใหญ่ และทุกคนก็มักจะใช้งานโซเชียลมีเดียกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว คงไม่แปลกอะไรที่การติดต่อสื่อสารกันเรื่องงาน จะปรับเปลี่ยนจากการส่งอีเมลหรือโทรศัพท์คุยกันมาเป็นการทำงานผ่านสื่อออนไลน์
How to use social media to benefit ใช้เพื่อประชุมงาน ระดมสมอง ฉีกกฎรูปแบบการประชุมแบบเดิมๆ โดยเฉพาะองค์กรที่มีสำนักงานอยู่หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือแม้แต่ต่างประเทศ ระยะทางก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปค่ะ เมื่อมีโซเชียลมีเดียเป็นสื่อกลาง ทำให้ประหยัดงบในการจัดประชุม แล้วก็พนักงานไม่ต้องเสียเวลาเดินทางด้วยค่ะ
How to use social media to benefit ใช้บันทึกข้อมูลที่เป็นประโยชน์ โซเชียลมีเดียช่วยได้ในการบันทึกข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นรายงานต่าง ๆ หรือบันทึกการสั่งงานของเจ้านายหรือหัวหน้า ซึ่งหากสั่งเพียงคำพูดแบบเดิม ๆ ผู้รับคำสั่งก็อาจจะหลงลืมไปได้เช่นกัน
ใช้ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน
ใช้แสดงความคิดเห็น หาข้อสรุปร่วมกัน หลาย ๆ ครั้งที่องค์กรต้องการความคิดเห็นของพนักงานมาหาข้อสรุปในการดำเนินการต่าง ๆ
ใช้สื่อโซเชียล เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ อินสตาแกรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์ในองค์กร แลกเปลี่ยนความคิดเห็น สื่อนโยบาย และการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
การใช้สื่อโซเชียลมีเดียแบบขาดสติจะส่งผลกระทบอย่างไร การใช้สื่อโซเชียลแบบขาดสติหมายถึง การใช้งานโดยไม่ไตร่ตรอง ไม่รู้จักควบคุมตัวเอง หรือไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น อาจจะส่งผลเสียหลายด้าน เช่น ด้านการใช้เวลา ด้านสุขภาพจิต ความสัมพันธ์ และความน่าเชื่อถือ ตัวอย่างการใช้สื่อโซเชียลอย่างขาดสติ เช่น ใช้เวลาเกินพอดี เชื่อข้อมูลโดยไม่ตรวจสอบ โพสต์โดยไม่คิดถึงผลลัพธ์ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา การเสพติดโซเชียลมีเดียนั้นเหมือนดาบสองคม เพราะการที่คนเราเสพติดมันมากเกินไปจะส่งผลเสียทั้งดีและไม่ดี แต่ในปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้ทุกคนขาดไม่ได้ใน